ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 994 ตอน ศรัทธามีบารมีเกิด ทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่เปรียบเสมือนดังตัวละครของพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งแต่ละคนต่างก็มีแนวทางการดำเนินชีวิตการเป็นอยู่ที่คละเคล้ากันไป มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ปะปนกันไปตราบใดที่โลกใบนี้ยังมีบวก ยังมีลบสิ่งเดียวที่เราทุกคนควรจะทำก็คือ การมุ่งมั่นทำแต่ความดี วันนี้ท่านยังไม่เห็นแต่อนาคตอันใกล้นี้ท่านจะสมหวัง หากท่านปฏิบัติ และมีความศรัทธาเหมือนดังน้องหนิงคุณธัญพรคำพิบาลที่ได้พบเจอกับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง จนกระทั่งเธอต้องยอมเชื่อและศรัทธาหลวงปู่สวงจนหมดหัวใจ
ก็สวัสดีค่ะหนิงนะคะธัญพรคำพิบาล คือจะมาเล่าถึงบารมีขององค์หลวงปู่ที่ได้แสดงปาฏิหาริย์ให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเกิดความศรัทธา
หลวงปู่หลวงพ่อมากมาย ที่เธอได้ทำการบนบานศาลกล่าว แต่ชื่อของหลวงปู่สวง ก็ผุดขึ้นมาในความคิดของเธอ
ตอนแรกหนูไม่ได้เจออะไรค่ะคือแบบว่าแฟนเขาก็จะเป็นสายนี้อยู่แล้วแล้วทีนี้เขาก็เลยแบบเหมือนเราเจอช่วงโควิดมารอบแรกรอบสองแล้วมารอบสามหนูอะเข้างานไม่ได้ แล้วเหมือนแบบเราก็ทุกข์ใจเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พอมีความทุกข์มา <laughs> ทำมันก็เริ่มจะเกิดแล้วหนูก็เลยแบบ เออเราไปขอพร คือไปหลายที่ค่ะพี่แต่ว่าหนูก็เพิ่งจะเจอกับตัวครั้งนี้ที่หนูขอกับทางหลวงปู่สวงคือหนูขอมาทุกที่แต่หนูไม่เคยประสบความสำเร็จหนูไม่รู้ว่าบุญวาสนาหนูไม่ถึงหรือยังไงแต่กับหลวงปู่หนูแค่เอ่ยชื่อท่านแล้วแบบหนูก็รู้สึกแบบอยากไปกราบไหว้ท่านเนี้ยค่ะหนูก็ไป แต่ว่าที่ศรีสะเกษน่ะอยากไปแต่มันไกลหนูอะรถหนูไม่ดี หนูก็เลยไปที่ปทุมธานีก่อนนะคะคือมันใกล้ๆเนาะ
รู้แต่เพียงว่าที่ใกล้ที่สุดก็คือปทุมธานี ประจวบกับในตอนนั้น เธอมีเงินทองจำกัด สภาพรถก็ไม่ดี จะเดินทางไปศรีสะเกษก็กลัวว่าจะไม่ถึง เธอกับแฟนเลยตัดสินใจ ขับรถมุ่งหน้ามาที่วัดเทพสรธรรมาราม
หนูไปอ่ะ ก็ไปแบบทุลักทุเลนะพี่คือค่าน้ำมันอะไรก็แบบเจียดเจียดไปอะค่ะคือแบบไปแบบอดอดอยากๆมากเลยนะวันนั้นหนูไปแบบค่าน้ำมันก็จะพอหรือเปล่าวะเดี๋ยวขึ้นทางด่วนเสียค่าทางด่วนประมาณ200กว่าบาทไปกลับก็400กว่าบาทค่าทางด่วนนะคะ หนูอะไปแล้วหนูอะร้อนมากแล้วที่หนูเคยเข้าไปในคอมเมนต์ใน YouTube ของพี่อูนะคะว่าหนูอะไปถึงอะแดดร้อนมากแล้วหนูอะไม่ได้แบบคิดอะไรนะพอลงรถไปหนูก็เลยบอกว่าร้อนมากเลยร้อนจนแบบแทบไหม้อะไรประมาณเนี้ย
ก้าวแรกที่มาถึงวัดเธอขอเป็นอันดับแรก
หนูพูดเสร็จน่ะคือแบบเมฆเมฆมาจากไหนไม่รู้อ่ะคือมาบังอ่ะมาบังแดดหมดเลยนะ แล้วแบบเหมือนมีเม็ดแบบว่าเหมือนเม็ดฝนปล่อยๆลงมาคล้ายๆน้ำมนต์ก็คืออันนี้คือด้วยความศรัทธาของเราเราก็คิดไปในทางแบบนี้
แล้วเธอก็ได้อย่างที่ขอ พร้อมกับสายฝนที่โปรยลงมาเบาๆ เหมือนหลวงปู่สวงจะประพรมน้ำมนต์ให้
แล้วทีนี้หนูก็เลยไปแบบ หนูก็เลยไปบูชาพานครูอะค่ะขันครูอะแล้วหนูอะเอาเงินใส่45 บาทคือเขาบอกว่าใส่เท่าไหร่ก็ได้คือให้มันเยอะกว่าอายุเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูให้แฟนใส่50หนูใส่45หนูก็แบบ คือนั่งไหว้แล้วก็ อยู่ดีๆมันเหมือนเราคงจะแบบว่าคือศรัทธาในตัวท่านจริงๆนะคะพี่ แล้วหนูอะก็ไปเสี่ยงเซียมซีขอพรท่านว่า ธุรที่หนูส่งพวกยื่นธุรกรรมทางการเงินอะไรไปเงี้ยค่ะขอให้หนูอะสอ่าได้เงินภายในอาทิตย์นี้ได้ไหมคะหลวงปู่อะไรเงี้ยคือหนูอะจะไม่ไหวแล้วเพราะว่างานเราก็ไม่ได้เข้าทำเลยโดนเลื่อนไปหลังมิถุนาหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่าไม่มีเงินหนูก็กลัวแบบเราจะติดแบล็คลิสต์ติดเรื่องรถเรื่องลาอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ขอท่าน หนูอะเสี่ยงเซียมซีได้เบอร์45ตรงกับจำนวนเงินที่หนูเอาใส่ในพานครูนะคะพี่ แล้ว แล้วพอหนิงเดินลงมาจากตรง จากตรงที่ไหว้เสร็จใช่ไหมเดินลงมามาดูที่สมุด คือเลข45จะไม่มี
เซียมซีที่เสี่ยงได้เลข ที่ไม่มีใบทำนาย
ก็เลยถามพี่เขาเขาบอกว่าไม่มีหรอกน้อง45มันมีถึงแค่เบอร์อะไรก็ประมาณ20กว่าๆหนูก็ไม่มั่นใจนะคะ ทีนี้บังเอิญแฟนก็เลยฉุกคิดขึ้นมาเขาบอกหลวงปู่ให้ปริศนาธรรมหรือเปล่า4 บวก 5มันเป็น9ประมาณเนี้ยค่ะ หนูก็เลยเออสงสัยจะใช่หนิงก็เลยว่าอย่างนี้หนิงก็ เปิดไปที่หน้า9แล้วหนิงก็ได้เลข เลขหลวงปู่นะคะมันจะเป็น3541แล้วก็97 แล้วหนิงก็ซื้อกลับไปกลับมานะคะก็เลยถูกหวยแล้วก็ พอวันนั้นหนิงเอ่ยลาหลวงปู่อ่ะ พอจะกลับระยองอะค่ะ แดดก็มาเลยทีเนี้ยแดดจ้ามาเลยเหมือนกับหนูจะไปแล้วนะหลวงปู่หนูลาหลวงปู่แล้วนะขอให้ลูกกลับไปด้วยความสบายใจอะไรเงี้ย ตอนนั้นหนิงขับรถออกมาจากวัดแล้วหนิงรู้สึกแบบโล่งอะโล่งแบบบอกไม่ถูก
ในระหว่างที่ขับรถออกมาจากวัดได้ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นทันทีทันใด
พอหนูขับรถออกมาพ้นเขตวัดน่ะ message ในโทรศัพท์นะคะเด้งขึ้นมาเลยว่า การขออนุมัติของการขอสินเชื่อของคุณน่ะได้รับการอนุมัติน่ะหนิงแบบขนลุกเลยพี่เนี่ยยังพูดยังแบบคือเราไม่รู้ว่าใครศรัทธาแค่ไหนแต่เราแบบสุดสุดใจจริงๆเลย
นี่คือสิ่งแรกที่หลวงปู่ให้ หรือว่าจะเป็นเหตุบังเอิญ
แล้วพอมาวันถัดมาอีกก็ถูกหวยอีกค่ะพี่
และแล้ว เธอก็สมหวังในสลากกินแบ่ง
แต่ว่าตอนที่ขอบอกปู่ไว้แล้วว่าถ้าหนูได้ดังที่หนูขอหนูจะไปกราบสรีระหลวงปู่ที่ศรีสะเกษนะอะไรเงี้ยคือหนูก็คงจะมีค่าน้ำมันอะไรแล้วแหละประมาณเนี้ยค่ะ
คราวนี้ความหวังของเธอที่จะไปกราบหลวงปู่ที่ศรีสะเกษพร้อมแล้ว
แล้วหนิงก็ไปเมื่อวันจันทร์นะคะ คือไม่รู้อะไรอะอยู่ดีๆเช้ามาก็บอกแฟนว่า พี่อยากไปกราบหลวงปู่จังเลยก็ไปกันก็ไม่มีการขัดกัน ก็ไปเลยค่ะวันนั้นออกเดินทางจากระยอง9 โมง หนิงรถก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะหนิงก็ไปที่80 90อย่างเงี้ยค่ะพี่ออกจากนี่9 โมงถึงที่นู่นทุ่มครึ่งก็ประมาณ10 ชั่วโมง ไปถึงตรงเห็นป้าย กระท่อมหลวงปู่นะคะ หนูยกมือไหว้นะแค่เห็นป้ายหนูยกมือไหว้แฟนบอกขนลุก
ในวันรุ่งขึ้น คุณธัญพรคำพิบาล ได้ไปกราบหลวงปู่ และลอดใต้โลงที่บรรจุสรีระของหลวงปู่ จากนั้น เธอได้พบกับสิ่งอัศจรรย์บนท้องฟ้า และที่เธอเห็นนั้นคืออะไร ติดตามชมในคลิปหน้า อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ